สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศภาคเย็นกับนุ้ยนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน ตั้งแต่เย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้นะคะ พร้อมกับอัปเดตสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนค่ะ บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ไปเช็คฝนฟ้าอากาศในวันนี้นะคะ ว่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่ที่ไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ให้นุ้ยค่ะ อัปเดตสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ค่ะ พายุดีเปรสชันบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วค่ะ เป็นลูกที่ สิบห้า นะคะ ชื่อตาลัสค่ะ อยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น และกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือเข้าสู่ด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นค่ะ พายุลูกนี้นะคะไม่มีผลกระทบกับบ้านเราค่ะ และส่วนพายุหมุนเขตร้อนลูกที่ สิบหก ชื่อพายุโซนร้อนโนรูค่ะ หมายถึงกวางชนิดหนึ่ง ตั้งชื่อโดยสาธารณรัฐเกาหลีใต้ค่ะ มีศูนย์กลางบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ทางตะวันออกของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะคะ พายุนี้ค่ะกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตก และคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะลูซอนและลงสู่ทะเลจีนใต้ค่ะ และอาจจะทวีกำลังแรงขึ้นได้อีกค่ะ เคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน และก็มีโอกาสนะคะ เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคอีสานของไทยค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ข้อมูลและเส้นทางยังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยังต้องติดตามเป็นระยะระยะค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ มรสุมกำลังแรงค่ะ พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ อยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ บริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร และอำนาจเจริญค่ะ และพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองนะคะ ภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก พะเยา น่าน สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน อยู่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ร้อยละหกสิบค่ะ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องพายุโนรูนะคะ ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้ค่ะ พายุดีเปรสชันบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก หรือด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ค่ะ ได้ทวีกำลังขึ้นเป็นพายุโซนร้อนโนรูแล้วนะคะ และจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน และคาดว่าพายุนี้นะคะ จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนค่ะ ส่งผลทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนค่ะ ก็ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะคะ จากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ จบประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนอีกครั้งค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย